เรียกว่าเวลาผ่านไปรวดเร็วมากจริงๆนะคะ หลังจากการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของนักดนตรีชื่อดัง สิงห์ ประชาธิป มุสิกพงศ์ค่ะ หรือว่าสิงห์ Sqweez Animal ที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในช่วงเวลา แปด ปีที่ผ่านมานะคะ ครอบครัวเพื่อนพ้องต่างยังจดจำ และก็ร่วมอาลัยถึงคุณสิงห์อยู่เสมอค่ะ โดยมีการทำบุญณวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือว่าวัดภูเขาทองนะคะ ในทุกๆปีนอกจากครอบครัวและก็เพื่อนพ้องที่มาร่วมงานทำบุญ ก็จะมีคุณเฟย์ พรปวีณ์อดีตคนรักมาร่วมงานด้วยตลอดค่ะ รวมถึงปีนี้ที่ครบรอบการจากไป แปด ปีนะคะของคุณสิงห์ สาวเฟย์เองได้โพสต์ภาพลง ไอ จี Story ของตัวเอง และเขียนข้อความว่า Been eight years พร้อมกับแท็กไป ไอ จี คุณสิงห์ด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ